สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊โฉมกลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊โฉมมากับสูตรใหม่ สูตรใหม่ที่จะแนะนำก็คือการนำสามตัวบนมาคูณ 777 แล้วกดเปอร์เซ็นต์เนาะ ไปดูการย้อนสูตรกันเลยดีกว่า มาดูการย้อนที่งวดก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือ 745 เนาะ คูณ 777 แล้วกดเปอร์เซ็นต์ก็จะได้ 8 กับ 6 มา 8 เข้าจ้า อันต่อไป 475 คูณ 777 แล้วกดเปอร์เซ็นต์ จะได้ 0 กับ 7 มา อ่ะ 0 เข้าอีกแล้วจ้า ไปลองแทงกันเลยดีกว่าว่างวดหน้าจะเป็นยังไง เลขที่ได้มาก็จะเป็น 081 คูณ 777 แล้วกดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ 9 กับ 3 เนาะ เราเข้าไปลองแทงกันเลยดีกว่า ก็จะเป็น 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง 19 ประตูเหมือนเดิมเนาะ เพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยง ลองมาแทงกันเริ่มที่ตัวละ 1 บาทก่อนดีกว่า ว่าจะเป็นยังไง เห็นไหมคะ 9 เข้าอีกแล้วค่ะ บวกกันไปอีกแล้ว ลองอีกอันหนึ่งดีกว่า ก็จะเป็น 894 คูณ 777 กดเปอร์เซ็นต์ก็จะได้ 6 กับ 3 มา ไปลองแทงกันเหมือนเดิมค่ะ ก็จะเป็น 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง 19 ประตูเนาะ เพื่อการกระจายความเสี่ยง รอบนี้ลอง 2 บาทกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง เห็นไหมคะว่า 6 เข้าอีกแล้ว เงินบวกกันไปอีกแล้วจ้า วันนี้เจ๊โฉมพารวยก็พาสูตรใหม่มาให้กันดูเนาะ สูตรนี้ก็ยังเข้าเหมือนเดิม ถ้าใครสนใจเข้ากลุ่มหวยของเจ๊โฉมพารวยนะคะ ก็สามารถแอดมาได้ที่ @samartpro เจ๊โฉมจะมีกลุ่มหวยเนาะที่เจ๊โฉมจะมีการวางเลขให้ เจ๊โฉมจะวางเลขให้ทั้งวันทุกวันเลย ถ้าใครสนใจก็เข้ามาได้นะจ๊ะ เข้ากลุ่มฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลย